สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็น Monthly Favorite ประจำเดือนเมษาแล้วก็พฤษภานะคะ ขอเอารวบยอด สอง เดือนเข้ามาอยู่ในคลิปเดียวกันเลยเนาะ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึง Monthly Favorite ของ ที เค เดี๋ยวขอประกาศผลรางวัลนิดนึงนะคะ คุณปุ๊กกี้ติดต่อ ที เค มาผ่านที่ Facebook Tk Sasitorn นิดนึงนะคะ มีของรางวัลจะมอบให้เนื่องจากเธอคือผู้โชคดีเนาะเป็นของน่าใช้จาก Benefit ห้า ชิ้นนะคะ รวมถึงกระเป๋าเครื่องสำอางจาก Sephora อันนี้ด้วย ก็เนื่องมาจากการเล่นเกมกันในคลิปที่ ที เค เปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์กันว่าอยากให้ ที เค รีวิวผลิตภัณฑ์ประเภทใดมากที่สุด แล้วก็คุณปุ๊กกี้คือผู้โชคดีนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณปุ๊กกี้ด้วยรวมถึงเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นๆที่พลาดโอกาสการรับของรางวัลอะไรแบบนี้ไปก็เดี๋ยวคลิปนี้มีมามีมาแจกกันอีกนะคะ เพราะว่าเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าทุกๆคลิป Monthly Favorite ของ ที เค จะมีแจกของรางวัลนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยของที่จะนำมาแจกกันก็คือ Tattle Tale นะคะอุปกรณ์ที่ช่วยในการล้างแปรงแต่งหน้าของ ที เค นั่นเองเนาะก็อยากจะทราบว่ากติกาวันนี้เป็นอะไร แล้วก็จะแจกกี่ชิ้นกันก็เดี๋ยวไปติดตามชมที่ท้ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราขอเริ่มที่ Monthly Favorite ชิ้นแรกก็แล้วกันเนาะสิ่งที่อยากจะพูดถึงในคลิปนี้เป็นอย่างแรกก็คือที่พัฟที่ใช้ในการล้างลงแป้งเนาะอันนี้เป็นของ Paula Dorf นะคะ ที เค ซื้อมาจาก eBay ในราคา สอง ชิ้น อันนี้ เจ็ด เหรียญเท่านั้นเองนะ เอ่อขอเปรียบเทียบกับตัวของ Shiseido อันนี้ก็แล้วกันนะที่รู้สึกว่าใช้แล้วเขาฮิตกันจังเลยแต่ส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะคะ เนื่องจากว่าชอบตัวนี้มากกว่าก็คือเขาฟองน้ำด้านในนิ่มกว่า แล้วก็มีขนาดที่เหมาะกับใบหน้ามากกว่านะเวลาที่เราห่อเขาเข้าแบบเนี้ยรู้สึกว่าเขาเข้ามุมตามุมจมูกเข้าถึงได้ดีมากยิ่งกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้ที่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีใหญ่จนเกินไปมันเหมาะที่จะเป็นพัฟที่ใช้กับลำตัวมากกว่านะคะ ตัวนี้นิ่มกว่าสัมผัสบนใบหน้าดีกว่า แล้วก็มีราคาถูกมากๆนะเดี๋ยวจะลงลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วน Favorite ชิ้นที่สองก็ขอพูดถึงลิปสติกแล้วกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีเยอะมากเลยในคลิปวันนี้นะคะ แท่งแรกที่อยากจะพูดถึงอันนี้เป็น matte เป็นลิปสติกเนื้อด้านนะคะของ แม็ก มีสีที่ชื่อว่า Whirl นะแล้วก็เป็นสีที่อยู่บนริมฝีปากของ ที เค นะตอนนี้นะคะ จะบอกว่า พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าในทุกวันของการแต่งหน้านะอยากจะแต่งสีตาให้มันไปในทางเดียวกันกับลิปสติกสีนี้เพราะว่าอยากจะใช้ทุกวันนะคะ สีเขาก็เป็นประมาณนี้ นะ เป็นเนื้อด้านที่ใช้แล้วสบายริมฝีปากนะคะ แต่แนะนำนะว่าต้องเริ่มจากริมฝีปากที่ดีนะคะ เอ่อ ผิวขาวใช้ได้ ผิวเข้มใช้ได้ ผิว ผิวเข้มก็ออกมาเป็นอย่าง ที เค เนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสีที่ใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนไปได้กับหลายๆลุคเลยอะนะคะ แนะนำมากๆสำหรับ แม็ก สีนี้นะ ถัดมาเป็นลิปสติกอีกสองแท่ง โอ้ยขอพูดถึงสามแท่งกันละกันนะอ่ะ เอ่อ สิ่งแรกเป็น Soft Matte Lip Cream จาก เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Rome นะ อันนี้สาวๆที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะซื้อหาซื้อง่ายกันมากขึ้นนะคะ เออ เป็นสีที่มันจะเป็นแบบเนื้อด้านที่ไม่ด้านมากนะ โอเคนะคะ สีโรมสีนี้จะมีความเป็นชมพู มีความเป็นน้ำตาล เออ แนะนำเหมือนกันในบรรดาทั้งกี่เฉดสีของเขาก็ไม่รู้อะ ที เค ว่าสีเนี้ยเหมาะกับทุกสีผิวนะ อีกอันนึง อันนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าหาเฉพาะได้ในอเมริกาหรือเปล่านะคะ Palladio สี แอล วี ศูนย์สอง เออ อันนี้จะมีความใกล้เคียงกับตัวของ แม็ก สี World ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็ความ ความ matte ของเขาเนี่ยมันจะไม่ matte สนิท แต่ว่ามันจะเป็น matte ที่ทิ้งความวาวนิดๆ ใช้แล้วสบายริมฝีปากดีนะคะ เมื่อเทียบกับลิปสติกสี matte ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด drugstore ทั่วไปนะ เออ อันนี้ก็เป็นสีที่ ที เค แนะนำนะคะ แอล วี ศูนย์สอง นะ มีขายที่ Ulta นะคะ สำหรับสาวๆที่อยู่ที่อเมริกานะ มาถึงอีกหนึ่ง combination หนึ่งสำหรับวันที่ต้องการความกุ๊กกิ๊กสดใสนะคะ สำหรับ ที เค ที เค จะเลือกใช้ ลิปสติกของ Mille แท่งนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Ruby Crush นะคะ เป็นสีที่เอาไว้ทาที่ริมฝีปากด้านในนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ก็เป็นสีออกแดงๆแบบนี้นะ เสร็จแล้ว ที เค ก็จะใช้ Soft Matte Lip Cream ของ เอ็กซ์ สีที่ชื่อว่า Stockholm นะคะ ทาที่ริมฝีปากด้านนอกนะ เมื่อเขาออกมาได้นะ ก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้ สีมันจะดูสดใสมากเลยอะนะ วันไหนที่ ที เค แต่งหน้าพยายามที่จะออกไปในโทนแบบชมพูชมพูนะคะ ออกไปทะเลไปแบบไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมาก แค่ต้องการความสดใสนิดหน่อย เออ ที เค จะใช้ combination เนี้ยนะ ไปลองหาดูนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ใกล้เคียงมากๆกับ Laneige สีชื่อว่าอะไรไม่รู้ที่ ที เค ไปทาที่ไปลองใช้ของซัลลี่นะคะ combination นี้แนะนำมากนะว่าสวยงามนะคะ ก็จบไปในส่วนของลิปสติก ถัดมามาถึง อายแชโดว์บ้างนะ อายแชโดว์นี้มีอยากพูดถึง สาม สิ่งด้วยกันนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงนั้นก็คือ Lorac Pro Matte อันนี้นะ เป็นสี เป็น palette ที่มีด้วยกัน เป็นสีเนื้อด้านทั้งหมด แปด เฉดสีนะคะ ดูความเยินใช้จริงอะไรจริง เยินมากนะคะ เป็นอันนี้เราก็แนะนำเลยว่าถ้าหากว่ากำลังลังเลอยู่ระหว่างอยากได้ Eyeshadow Palette สีเนื้อด้านดีๆสักอันนะคะ ที เค จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ใช้ดีกว่าของ Tarte รุ่น Tartelette อันแรกที่ packaging ด้านหน้าเขาเป็นสีม่วงอะ่ะ เออ เนื้อด้านของ Lorac เนี่ยจะมีสีที่แน่นมากกว่า แล้วก็เขาเกลี่ยง่ายมากยิ่งกว่านะคะ ตัวของ Tarte รุ่นแรกเนี่ยคุณจ๋าส่งมาให้ ที เค ได้ทดลองใช้นะคะ แล้วก็คุณจ๋าเป็น ตัว Tarte อันนั้นเนี่ยอยู่ใน Year End Favorite ของคุณจ๋าด้วย ซึ่งเดี๋ยว ที เค จะส่งตัวนี้ไปให้คุณจ๋าได้ทดลองใช้ แล้วก็อยากจะไปทราบความคิดเห็นของคุณจ๋าว่าคุณจ๋าชอบใช้สิ่งไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักคุณจ๋าเดี๋ยว ที เค จะลงลิงก์ Channel ของคุณจ๋าเอาไว้ให้ด้านล่างนะคุณจ๋าอยู่เยอรมันนะคะ รีวิวผลิตภัณฑ์ได้ดีมาก ให้ให้ความละเอียด แล้วก็ให้ความคิดเห็นที่แบบเรารู้สึกว่าเออเนี้ยมันเป็นความคิดเห็นจากการที่ใช้จริงๆนะคะ ก็ไปติดตามคุณจ๋าฝากติดตามคุณจ๋าด้วยนะคะสำหรับ Eyeshadow Palette อีกอันนึง แล้วก็เป็นอีกอันนึงของ Tarte ที่ ที เค รู้สึกว่าเออมันน่าลงทุนนะคะ ก็คือ Tartelette in Bloom เป็นรุ่นที่ออกมาเป็นรุ่นที่สองนะคะ อันนี้เนี่ย ดีงามจริงๆอะทั้งสีเนื้อด้านสี shimmer อะไรที่มันรวมกันมาอยู่ในนี้รู้สึกว่าครบครันมากนะคะ ตอนช่วงที่ ที เค มีออกไป ไป vacation กับสามี สอง คืน สาม วันอะไรประมาณนี้ palette นี้เป็นสิ่งที่ ที เค พกติดตัวไปนะ เออ ชอบมากๆนะคะสำหรับ palette นี้นะ แนะนำว่าถ้าหากว่าอยากจะมีอะไรของ Tarte ถ้าให้เลือกระหว่าง Tartelette อันแรกกับอันนี้ ที เค แนะนำตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ใน Monthly Favorite ด้วย ถัดมานะคะเป็น Face Primer ก็คือ The Porefessional ของ Benefit นั่นเองนะ อันนี้เนี่ยคนก็พูดถึงกันไป สามสี่ ปีแล้ว ที เค เพิ่งได้มาทดลองใช้แล้วก็สังเกตอย่างจริงจังนะคะ ใช้ในที่นี้ของ ที เค ก็คือใช้แล้วก็เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆด้วยนะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กลบรูขุมขนได้ดีที่สุดนะ แต่ว่าในเรื่องของความคุมความมันไหมอันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ในเรื่องของว่าถ้าหากว่าอยากจะอยากจะมาซ่อมพวกรูขุมขนต่างๆบนใบหน้าเนี่ย อันนี้ ที เค ว่าทำงานได้ดีที่สุดในคอลเลกชันที่ ที เค เคยทดลองใช้มานะ อันนี้แนะนำนะคะ ถัดมาก็มาถึงสิ่งที่มาช่วยในการกลบริ้วรอยแพนด้าใต้ตาบ้าง อันนี้ก็เพิ่งได้ทดลองใช้แล้วก็ใช้มาตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ Cover เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นั่นเองเป็นสี Peach นะคะ เห็นหลอดเล็กๆขนาดนี้ก็จะบอกว่าใช้ทีใช้น้อยมากเลยนะ แล้วก็เขาให้มาเต็มหลอดนะคะ เออ ประทับใจมาก เวลา ที เค ใช้อันนี้เนี่ย ที เค จะใช้สิ่งนี้ก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ foundation นะ คือก่อนเริ่มแต่งหน้าพอลง พวก primer เสร็จแล้วเนี่ย ที เค จะลงสิ่งนี้ใต้ตาก่อนนะ เสร็จแล้วก็ค่อยลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ รู้สึกว่า เออเขาจะช่วยแก้ไขรอยรอยดำใต้ตาได้ดี เป็น formula ที่ไม่เหนียวเกลี่ยง่าย แล้วก็ช่วยได้จริงในแง่ของการปกปิดรอยคล้ำใต้ดวงตานะ ถัดมานะคะเป็น blush on สีที่อยู่บนแก้มของ ที เค ด้วยนะคะ นั่นก็คือ blush on ของ Burberry นั่นเองนะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณยิ้มส่งมาให้ ที เค ได้ทดลองใช้นะคะ คุณยิ้มเป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ขอบคุณคุณยิ้มมาณโอกาสนี้ด้วยคุณยิ้มส่งสิ่งนี้มาให้ แล้วก็มีของกางเกงว่ายน้ำมาให้น้องคูเปอร์ด้วยนะ ไม่มีโอกาสได้มาเปิดฮอเหอะให้กันดูนะคะ ก็ขอพูดถึงในคลิปนี้ไปเลยกันละกันนะ ใช้แล้วชอบมากนี่อยู่บนหน้า ที เค นะคะ packaging เขาก็มาอยู่ใน pouch สีดำอันนี้เนาะ แล้วก็สีชื่อว่า ไม่แน่ใจนะว่าอ่านผิดหรือเปล่า Hydrangea Pink นะคะ Light Glow Number สิบ นะ packaging หรูหราไฮโซมาก นะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ไปแล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่เคยใช้เลย เพราะว่าเวลาใช้นะเขาบอกว่าแตะแบบ แตะน้อยมาก แตะแค่เนี้ย แตะจึ๊กลงไปแค่เนี้ย แล้วก็มาปัดบนใบหน้าก็ได้สีที่แบบ ชัดเจนแน่นมาก เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่ได้ยินที่ได้ยินหลายๆคนพูดถึงในช่วง year end favorite เนาะ เออ ชอบมาก แล้วก็หลังจากที่ได้ทดลองสิ่งนี้แล้ว บอกได้เลยว่าเดี๋ยว ที เค จะต้องไปตามสีอื่นมาตามนะคะ กำลังมองหาแบบสีส้มแน่นๆอยู่นะ ถ้าหากว่าของ Burberry มีก็จัดแน่นอนนะคะ ถัดมามาสู่งานเล็บกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่คุณจ๋าส่งมาให้ ที เค นะคะ นั่นก็คือยาทาเล็บของ Art Deco นั่นเองนะ อันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า เจ็ดแปดเก้า Art Couture Nail Lacquer นะคะ เป็นสีชมพูแบบ ถ้ามันอยู่บนบนสีผิว ที เค นะคะ เขาจะเป็นแบบชมพูนมนมที่คุณนายมาก ดูคุณนาย ดู ดูเป็นผู้หญิงแบบ ดูคุณนาย ดูมีตังอะไรประมาณนี้ เออ ทำทาแล้วดูมือสะอาด ดูนิ้วเรียวยาวนะคะ สาวๆที่เยอรมัน ที เค ได้ทดลองใช้หลายสิ่งหลายอย่างจากแบรนด์นี้นะคะ ลิปสติกก็ใช้ดี ไอ lip liner ก็ใช้ดี ยาทาเล็บก็ใช้ดี เออ ใครหาทดลองหาซื้อได้นะ เออ แนะนำมากๆสำหรับแบรนด์นี้นะคะ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะ เป็นสิ่งที่ทางแบรนด์ติดต่อผ่านสาลี่มา แล้วก็สาลี่ส่งต่อมาให้ ที เค อีกทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำแร่โอกุมะตัวนี้นั่นเองนะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชีวิต ที เค มีกิจกรรมนอกบ้านตลอดเวลานะคะ แล้วก็อยู่กลางแดดกลางอะไรอย่างเงี้ยซะมากนะ ดูผิวคล้ำขึ้นตั้งเยอะ ก็มีสิ่งนี้มาช่วยชีวิตนะคะ คือวันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบผิวเราแห้งมันเริ่มกร้านเริ่มอะไรเงี้ย ที เค ก็เอาเนี้ยมาฉีดนะ มันก็จะได้ความชุ่มชื่นกลับมานะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่ทำให้พวกรองพื้นหรือว่าแป้งหรือว่าเครื่องสำอางที่เราลงไปเนี่ยไปจับตัวกันเป็นคราบนะ ละอองของเขาเนี่ยมันบางมาก มันแบบ มันมิสซะจน เราแทบจะไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรตกลงมาบนใบหน้าเรานะคะ อันนี้ชอบมาก แนะนำเลยนะไอ้พวกน้ำแร่ขวดเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำว่าอย่างวันที่อยู่จะต้องไปเดินสวนจตุจักรไปเที่ยวทะเลอยู่กลางแดด วันรับปริญญาหรือแม้แต่กระทั่งวันที่อยู่จะต้องขึ้นเครื่องไปใช้เวลาอยู่บนเครื่องบินนานๆอะไรประมาณนี้พกอะไรแบบนี้คือติดตัวไปด้วยแล้วอยู่จะรู้สึกเลยว่ามันช่วยให้ ในแง่ของการ refresh ในแง่ของการช่วยคงความชุ่มชื่นให้กับผิวเนอะอะไรแบบนี้เนี่ยแนะนำให้มีติดกระเป๋ากันไปนะคะสำหรับ ที เค เนี่ยสิ่งนี้ ที เค ติดเอาไว้ในกระเป๋าแบบ beach bag เลยเวลาออกจากบ้านไปทะเล ควรพกจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Monthly Favorite ของ ที เค ประจำเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาเนาะตอนนี้เราก็มาเข้าสู่การแจกของรางวัลกันบ้างดีกว่านะคะนั่นก็คือที่ล้างแปรงแต่งหน้าสีสันสดใส สิบสาม อันนี้นั่นเองนะคะหลังจากที่ ที เค ลงประกาศขายไปได้ไม่นานแล้วก็ปัญหาเดียวกันที่ทุกคน feedback กลับมาก็คือพี่คะหนูไม่รู้ว่าหนูจะเลือกสีไหนดีค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเลือกนะคะเพราะเพราะว่า ที เค จะแจกเลยหนึ่งท่านผู้โชคดี สิบสาม ชิ้นด้วยกันนะคะเพราะว่าสำหรับตัว ที เค บอกเลย ที เค ก็เลือกไม่ได้เหมือนกันว่า ว่าเราชอบสีไหนเพราะว่ามันมันน่ารักอะเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันน่ารักมันดูสดใสมากนะคะกติกาง่ายๆก็คือ subscribe channel Tk Sasitorn นะคะแล้วก็ไปคลิกไลค์ที่ Facebook Fanpage Tk Sasitorn อีกเช่นเดียวกันแล้วก็เดี๋ยว ที เค จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะให้ช่วยกันแชร์ลิงก์อันนี้ไปที่ Facebook ของตัวเองแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะได้สิ่งนี้ไปครอบครองกันเหลือเกินนะแล้วก็สำหรับสาวๆที่ไม่อยากรอการจับรางวัลแล้วก็ฉันคิดว่าฉันอยากได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแหละนะ อันนี้นะคะบางสีเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มโซเอาแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากได้ก็รีบกันนิดนึง ที เค สั่งทำมาไม่เยอะจริงๆติดต่อผ่าน ไลน์ นะคะได้ที่กฤตพลศูนย์สองเป็นพี่ชายของ ที เค เองหรือว่าเอ่อถ้าไม่เล่น ไลน์ อยากจะโทรก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นเบอร์จริงนะคะเป็นเบอร์ที่ ที เค ใช้มาตั้งนานแล้วก็พอมาเมืองนอกก็ยกให้พี่ชายไปใช้นะก็ตามนั้นนะคะอย่าลืมเอาลิงก์ที่ ที เค ให้ไปด้านล่างนี้ไปแชร์บน Facebook ของ ที เค เออบน Facebook ของเพื่อนๆแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะได้ไอตัว Tattle Tale ที่ล้างแปรงอันนี้ไปใช้กันนะคะง่ายนิดเดียวแล้วก็จับผลรางวัลอะไรเดี๋ยว ที เค ลงรายละเอียดเอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับสิ่งที่ ที เคนำมาเสนอในวันนี้แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ